เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับการตอบ Q and A นั่นเองนะครับผม ก็เราจะมาตอบ Q and A กันนะครับผม หลังจากที่ได้ค้างคากันมานานนะครับผม มีน้องหลายคนนะครับ เรียกร้องผมกันมาแบบเยอะแยะตะแปะไก่มากเลยนะ
เวลาก็หนึ่งหนึ่ง
<laughs> แบบ แบบคือน้องๆเขาประท้วงกันแบบประท้วงแบบ Q and A Q and A Q and A <laughs> ก็เวลาเล่นเกมนะครับผมเขาก็มาประท้วงกันนะครับ
เวลาเล่นเกม
เราจะมาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่าคำถามแรกนะครับผม คนที่หนึ่งหนึ่งไปแล้วสามารถหนึ่งได้อีกรอบไหมครับหนึ่งหนึ่งได้ครับผม พี่ทำคอมโบกาโร่ได้ตอนไหน ได้ตอนกี่คิว คิวเท่าไหร่นะครับผม ก็ประมาณแปดร้อยคิวนะครับผม ถ้าแบบจะเอาช่ำๆเนี่ยนะ อ่า ทำไมพี่ถึงมาทำแนวไซตามะ Battleground ครับ ที่มาทำแนวนี้นะครับผม เพราะว่าผมอะตอนนั้นอะมันเปิดมาใหม่ๆ แล้วมันสนุก เออ แล้วตอนนั้นมันกำลังเป็นกระแสด้วยนะครับผม เนื่องจากกาโร่ตอนนั้นมันมี ulti ใช่ไหมแล้วเวลาทุบทีนึงอะคือมันก็แบบต้มขึ้นมาเป็นแสงสวยๆใช่ไหมทุกคน ตอนนั้นแบบมันก็แบบฮิตกันมาก ฮิตฮอตกันมาก แล้วเพื่อนผมก็พาเล่นด้วย แล้วคือผมก็ไปเล่นกับมันด้วย แล้วสนุก สนุกมากเลยอะก็เลยลองมาทำใส่ช่องดูทุกคน แล้วแม่งแบบมันได้อะทุกคน เออ แล้วคือน้องชอบด้วย ได้เพื่อนด้วย แล้วก็ได้แบบเจอคนโหดด้วย ตอนนี้คือหนึ่งหมื่นคิวเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผมไปแล้วอะที่จะเจอนะ
ภูมิใจว่าเรา
แล้วก็ภูมิใจด้วยนะครับผม ที่ได้เจอคนเก่งๆนะครับ พี่สอบได้ที่เท่าไหร่ ตอนปหนึ่งถึงปหก ชอบวิชาอะไร ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปสี่นะครับผม ผมนั้นสอบได้ประมาณไม่เกินอันดับที่สิบนะครับผม ไม่เคยตกจากจากอันดับที่สิบนะครับผม ตอนปหนึ่งถึงปสี่นะ ส่วนปห้าก็ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับผม ห้องมีสี่สิบกว่าคนนะนะ ผมสอบได้ประมาณกลางๆ ชอบวิชาอะไร ชอบวิชาพละคอมและคณิตนะครับผม พี่ชอบเล่นเกมอะไรใน Roblox ครับ ขอให้ถึง หนึ่งพัน sub เร็วๆนะครับ ผมมากครับผมที่บอกว่าขอให้ผม หนึ่งพัน sub เร็วๆ ชอบเล่นเกมอะไรใน Roblox ก็จะเป็น เป็นหนึ่งหาก่อน ก็จะเป็น map นะครับผม มี map ไซตามะ map เออ อะไรนะแมสซิตี้ เออ แล้วก็ออสตาร์ครับผม ในตอนเนี้ยนะ เออ ในตอนนี้ ในความจริงผมเล่นมาแบบหลาย หลายร้อย map มากนะใน Roblox ผมเล่นมาตั้งแต่ผมอายุสามขวบเลยนะทุกคนนะ นายชอบกินอะไร ชอบเล่นเกมอะไรบ้าง ทำช่องมากี่ปีกี่เดือนตอนนั้นคือจบ <laughs> รู้เลยว่าลอกเลียนแบบมาจากใคร ไม่ต้องบอกก็รู้คำแรก ไอ้คำสุดท้ายอะตอนนั้นคือจบ <laughs> นายชอบกินอะไร ก็ชอบกิน
หน้ามาตอบ
ทุเรียน ผมชอบกินทุเรียนเป็นชีวิตจิตใจมาก แต่ว่าช่วงนี้แบบทุเรียนหาไม่ค่อยได้แล้วอะทุเรียนดีๆ มันมันกรอบนอกนุ่มในไม่ค่อยมีแล้วอะชอบเล่นเกมอะไรบ้าง อาร์ โอ วี กับ Roblox ครับ มีแค่นั้น ทำช่องมากี่ปีกี่เดือนในความจริงอะผมเปิดช่องมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะทุกคนนะคนแต่ว่าเริ่มมาทำจริงจังตอนประมาณ สี่ห้า เดือนนี้นะครับผม ตอนประมาณช่วงปิดเทอมของนะครับผม จัดอันดับผู้เล่นที่เก่งที่สุดที่เคยเจอมาในช่องหน่อยครับสักห้าคนน่าสนใจดีนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกัน เอ่อผมจะไม่จัดอันดับนะครับผมแต่ผมจะแบบบอกว่าแบบความสามารถเฉลี่ยใกล้ๆกันนะครับผมความเก่งอะนะอ่า ถ้าแบบให้เจอกันนี่ต้องรวมไอ้มนด้วยไหม <laughs> ต้องรวมแบบไอ้มนด้วยไหม <laughs> ก็คนแรกนะครับผมก็ขอให้เป็น yes นะครับผมแล้วต่อไปก็ Challenge D นะครับผมต่อไปก็พี่ใบ แล้วก็ต่อไปก็อะไรนะ King Dark นะครับผมแล้วก็ The Boss แล้วก็พี่ซินแล้วก็อะไรนะ อีกคนหนึ่งอะ ฮะ น้ำปิงเออ แล้วก็น้ำปิงนะครับผมแล้วก็ไอ้มนนั่นเอง <laughs> แล้วก็มนนั่นเองครับผมเพื่อนผมนะครับผม
ห้ามมอง
อืมเพื่อนผมนั่นเองนะครับผมเพื่อนผมนี่พันกว่าคิวแล้วมันบ้ามากแบบนี้ ก็ต่อไปก็ Q and A add add ไม่ add add แล้วครับผม อายุเท่าไหร่ชอบกินอะไรชอบเล่นเกมอะไรอยากทำอาชีพอะไรตอนโต ก็ เอ่ออายุเท่าไหร่นะครับผมผมอายุสิบสองนะครับผมสิงหาสิบสองเออปีเออเดือนสิงหาผมจะสิบสองแล้วนะครับผม แล้วชอบกินอะไรทุเรียนครับผม เจ้าแม่ทุเรียนทุเรียน I I so right you know ชอบเล่นเกมอะไร อาร์ วี กับ Roblox ครับผม อยากทำอาชีพอะไรตอนโตก็จะมีไม่รู้เหมือนกันอะทุกคนถ้าถ้าถ้าแบบให้เดาเลยนะน่าจะเป็นแบบยูทูบเบอร์นั่นแหละเออที่ผมอยากทำมากที่สุด พี่อายุเท่าไหร่สิบสองครับช่วยปรับเวลาหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับพอดีตอนสิบห้าถึงสิบหกผมติดเรียนพิเศษเลยกลับมาตอนสิบเจ็ดอะครับ อ๋อเข้าใจครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมผมก็จะแจ้งนะครับว่าหนึ่งหนึ่งกับ เอฟ ซี นะครับผมผมจะมาหนึ่งหนึ่งแค่วันเสาร์กับอาทิตย์เท่านั้นนะครับผมวันหนึ่งผมจะไม่ค่อยหนึ่งหนึ่งนะครับผม
เพราะว่าการบ้านเยอะ
เพราะว่าการบ้านเยอะมากๆเลยนะครับผมวันปกติอะ
กว่าทำเสร็จก็
เออกว่าจะทำเสร็จก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วต่อไปพี่อายุเท่าไหร่ชื่ออะไรครับพี่จะสิบสองชื่อมิวสิกนะครับผมชื่อเล่นนะครับ พี่รู้สึกยังไงบ้างที่ได้รู้จักผมอ๋ออันนี้เบลทุกคนถ้าใครจำเบลได้นี่จะรู้นะครับผมว่าเบลเนี่ยตอนนั้นซื้อเซิร์ฟวีนะครับผมแล้วก็ให้ผมเข้าเซิร์ฟวีแล้วก็จะ add เพื่อนกับน้องๆ เอฟ ซี แล้วก็ให้ไปหนึ่งหนึ่งกับผมในวีนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนผมมาค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับผมตั้งแต่แบบได้ได้มาทำไซตามะเขาก็มาสนับสนุนผมเลยนะครับผม ก็ต่อไป สาเหตุอะไรพี่ถึงมาทำ YouTube ครับเห็นว่ามันน่าสนุกแล้วก็มีแบบเราคือเราจะทำยังไงก็ได้เข้าใจไหมทุกคนแต่ว่าแบบเราก็ได้เจอทั้งเพื่อนเจอทั้งแบบ เออ เขาเรียกไงอ่ะคนเก่งๆแล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคแล้วก็ทำให้เราแบบเก่งขึ้นอะไรเงี้ยทุกคน เออเราแบบเหมือนเปิดมิติใหม่เลยอะ <laughs> แบบ อันนี้เป็นฮาเมีย เออประมาณนั้นแหละทุกคน สอบได้ที่เท่าไหร่ตอนป ห้า ยี่สิบกว่าครับผม พี่เล่นแบบไซตามะมากี่ปีแล้วครับทำไมคิวเยอะจังครับ วันเสาร์ไปล่าคนในแมปไซตามะกันไหมครับ โอ้โห ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เพราะผมอ่านค่อนข้างไวนะครับผม พี่เล่นไซตามะมากี่ปีแล้ว ไซตามะยังเปิดไม่ถึงปีนะครับผม ถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าจะไม่ผิดอะนะ นะ
หลักเดือนนี่แหละแต่
น่าจะหลักเดือนนะครับผม
เล่นแต่แรกแล้ว
อ๋อ อัปเดต เฮ้ย เป็นปีแล้วเหรอ อ๋อ เป็นปีแล้วเหรอทุกคน เกือบปี อ๋อ เกือบปี เกือบปี เกือบปีทุกคน เกือบปี นั่นแหละ โอ้ย ผิดผิดผิด เกือบปีนะครับผม ก็เกือบปีแล้วนะทุกคนนะ ผมก็เล่นมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผม เพราะตอนนั้นอะไซตามะมันแบบรุ่งเรืองเออ ยุครุ่งเรืองของไซตามะเลยอะตอนนั้นอะก็เรียกมาเล่นนะครับผม แล้วมันสนุกด้วยเนาะ ต่อไป ว้าว ว้าว ว้าว
น่ายิ้ม
น่ายิ้ม ว้าว เนี่ย เหมือนตัวนี้บนหัวผมเลยเนี่ย เจ้าปลาหมึกน้อย อืม ไปอย่างงี้ เหมือนเดิม ขอหนึ่งหนึ่งใหม่ได้ไหมครับ ได้ครับ เอ้ย ผมข้ามไปคำถามหนึ่งดีกว่า The King สองหกเก้า เอ้ย สองหกเก้า อายุเท่าไหร่ เป็นเกย์ไหม ชอบผู้หญิงผู้ชาย อื้อหือ คำถามนี่สุดยอดกล้วยทอดสองถุงจริงๆเลยคนนี้ ก็ชอบผู้หญิงนะครับผม ดูหน้าผมด้วยทุกคน ผมชอบผู้หญิงนะทุกคนนะ เออ แล้ว figure ผมก็มีผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายปนๆกันไปนะครับผม ก็
ปวดฟิกเกอร์
เออ นี่ figure ตัวนี้นี่ภูมิใจมากกว่าจะหามาได้ นี่ เห็นไหม มี ผมไม่รู้นะว่าเห็นชัดเปล่า กล้องคือผมไม่รู้นะกล้องมัน ผมไม่รู้นะกล้องโฟกัสเปล่า ก็น่าจะรู้แหละตัวอะไร อืม แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปวางที่เดิมก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันหล่น แล้วความจริงผมมีหลายตัวมากเลยนะทุกคน น่าจะเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าอยากให้รีวิวก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิว figure นะครับผมของผมนะครับผม หรือว่าใครอยากให้ผมรีวิวการ์ดโปเกมอนที่ผมมีประมาณ อืม ร้อยกว่าใบก็ได้นะครับผม ก็ต่อไปนะครับผมคำถามต่อไป เออ ขอหนึ่งได้ไหมครับ ได้ครับผม อันที่สองคำถามที่ผมตอบไปแล้วนะครับผม พี่เคยเล่นเกม Roblox ตอนไหนครับ ตั้งแต่พี่อนุบาลสาม พี่ดิ ตอนนั้น Roblox นะครับผม น่าจะเปิดมาได้ประมาณปี สองพันหก นะครับผม เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ Roblox ผมก็เล่นตั้งแต่ปี น่าจะประมาณสักปีนี่แหละทุกคน น่าจะประมาณ สิบห้า สิบหก มั้งทุกคนตอนนั้น ก็นั่นแหละทุกคน นับไปหกปีใช่ไหมก็เนี่ยมัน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 อืม หกปีใช่ไหม ก็ลงไปอีกหนึ่งปี ห้าเก้าเออนั่นแหละนั่นแหละ ตั้งแต่พุทธศักราชห้าเก้านะทุกคนนะ พี่พี่ปีเขาน่าคือพี่ไม่ได้ชื่อปีนะน้องพี่ชื่อแบบมิวสิกนั่นแหละทุกคน อืม เขาถามพี่พี่ปีน่าจะหมายถึงว่าพี่อายุเท่าไหร่นะครับผมผมจะสิบสองนะครับผมเดือนสิงหานี้นะครับผม วันเกิดผมนะครับผม ไม่บอก <laughs> เก็บเป็นความลับเอาไว้เดี๋ยวค่อยไปลงเฟซเอา <laughs> บอกเลยว่าคนที่จะหาเฟซผมได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนนะถ้าแบบยังไม่เคยเป็นเพื่อนกับผมต้องให้อะไรนะเออเออเลอร์กับน้องอีกคนนึงไปบอกในไอ้นี่เอา นั่นแหละทุกคน ก็ เออมีคำถามก็มีแค่นี้นะครับผมมีประมาณยี่สิบกว่าคำถามเลยนะครับผมถ้าไม่รวมที่ผมตอบนะเออ ฮะถ้าไว้พันซับเนี่ย เราจะมาทำกิจกรรมกันนะครับผมเพราะกิจกรรมเนี่ยจะหนึ่งพันซับนะครับผมแล้วหนึ่งพันซับนะครับผมผมจะไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผม จะไลฟ์สดใน YouTube นี่แหละอ่ะเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมอ่ะ
ของ YouTube หรือเฟซหรือ
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า YouTube หรือ Face หรือ TikTok นะครับผมถ้าประเมินออกมาแล้วได้เป็น TikTok ผมจะลงลิงก์ TikTok ไว้ในคลิปเออก่อนที่จะมาพันซับนะครับผมก็นั่นแหละทุกคนโห
ว่าผมจะไลฟ์ในไหนดี
คิดว่าทุกคนคิดว่าผมจะไลฟ์ในไหนดีทุกคนระหว่าง YouTube Face TikTok ผมจะไลฟ์ในไหนดีทุกคน ผมอยากจะไลฟ์ใน YouTube นะทุกคนนะ
แบบลงดันหรือเล่น
อืมผมจะไลฟ์ใน YouTube นะทุกคนเพราะว่าผมจะได้ไว้ลงดันเอาไว้เล่นแบบ ให้คนดูแบกดัน <laughs> ให้คนดูแบกดันเราจะไม่ลงเองแล้วกะกังกะละมังซักผ้าเกินไป
ใช่
<laughs> นั่นแหละทุกคน ไม่สิเราต้องแบกคนดูไม่ใช่คนดูแบกเราเราจะไม่ใส่เสียเกินไปแล้ว <laughs> ก็แหละทุกคนแล้วก็ จะ ซุปอึปปะ แต่ทุกคนเราก็จะมาขอจบคลิปนะครับผมก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมการตอบคำถามนะครับ Q and A ที่เรียกที่เรียกร้องกันมานะครับผมแทบจะประท้วงขึ้นมากัดหัวผมกันแล้วนะครับผมบางคนก็นั่นแหละทุกคนแล้วก็จะมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย